หลังจากที่มีข่าวมานานแรมปี ในที่สุด Hyundai ก็ได้ปล่อยภาพทีเซอร์ชุดแรกของ Santa Cruz Sport Adventure Vehicle รถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ที่บริษัทให้นิยามว่า เป็นส่วนผสมของรถกระบะและ SUV จากก่อนหน้านี้ที่มีการอ้างอิงโดยสื่อต่างๆว่าเป็นรถกระบะแบบ Unibody โดยการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลก จะมีขึ้นในวันที่ 15 เมษายนที่จะถึงนี้ Hyundai ถือว่า Santa Cruz เป็นการสร้างเซกเมนต์ใหม่ให้กับตลาดรถยนต์ในปัจจุบัน โดยมาพร้อมดีไซน์ที่ดูดุดัน บึกบึน ในแบบรถกระบะ มาพร้อมเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพและทรงพลัง กระบะท้ายที่ยืดหยุ่นได้ตามการใช้งาน รองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สื่อสารได้หลากหลาย มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่ช่วยให้การควบคุมรถทำได้ง่าย และยังใช้งานได้ทั้งการขับขี่ในเมือง หรือจะบุกตะลุยในพื้นที่ออฟโรดก็ทำได้โดยไม่มีปัญหา การเตรียมเปิดตัว Santa Cruz เป็นการยืนยันว่า Hyundai ให้ความสนใจในตลาดรถกระบะปิกอัพเป็นอย่างมาก และไม่เพียงแต่จะพัฒนารถกระบะขนาดเล็กสไตล์ SUV อย่าง Santa Cruz ออกมาจำหน่ายเท่านั้น แต่ยังมีแผนในการพัฒนารถกระบะขนาด 1 ตัน ที่ทำตลาดในบ้านเราออกมาจำหน่ายในอนาคตอีกด้วย ตามที่เราเพิ่งนำเสนอไปในคลิปก่อน Hyundai Santa Cruz ได้รับการออกแบบโดย Hyundai Design North America โดยจะมีการผลิตขึ้นที่โรงงานของ Hyundai Motor Manufacturing Alabama พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ